ครับ เด่นร้อยหน่วยสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สาม ชนกันแล้วมีตัวไหนบ้าง หรือว่าใครมีเลขเด่นก็เอามาดึงได้นะครับ เลือกเอาแต่ละสูตร มาครบ งวดที่หนึ่งร้อยหน่วย มีห้าเก้า ครบ งวดที่สองออกสี่หนึ่งหนึ่ง มีสี่หนึ่ง มาครบงวดที่สามเก้าศูนย์สองสี่ห้าหกเจ็ด ออกสี่หนึ่งเจ็ด มีสี่มีเจ็ด ทั้งสามสูตรชนกัน หรือจะเอาสองสูตรหรือจะเอาสูตรเดียวแล้วก็ตัดเลขดับ ออกไปนะครับ งวดที่สาม หรือจะรอดู ข้อมูลต่อไปมันจะมีร้อยสิบแล้วก็ร้อยสิบหน่วยอีก ให้คัดกันอย่างละเอียดนะครับงวดที่สาม ออกสี่หนึ่งเจ็ดมีเจ็ดมีสี่ งวดที่สี่เก้าศูนย์สองสี่ห้าหกเจ็ด ออกหกห้าสอง มีหกหลักร้อยมีสองหลักหน่วย ถูกต้องแล้วครับ เด่นร้อยหน่วย งวดที่ห้าสามสี่หกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ออกแปดเจ็ดสาม มีแปดหลักร้อยมีสามหลักหน่วย งวดที่หก สี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์เจ็ดครับเก้าหลักร้อย เจ็ดหลักหน่วย งวดที่เจ็ด หนึ่งสองสี่หกเจ็ดแปดเก้าครับ ออกเก้าศูนย์หกมีเก้ามีหก หลัก ร้อยหน่วยนะ งวดที่แปดสองสามห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ออกศูนย์หนึ่งเก้าหลักร้อยศูนย์หลักหน่วยเก้าครบ งวดที่เก้า สามสี่หกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง หลักร้อยคือเก้าหลักหน่วยคือสามมาครบงวดที่สิบ เจ็ดแปดศูนย์สองสามสี่ห้าออกสองเจ็ดสอง ร้อยหน่วยมีสอง งวดที่สิบเอ็ดเจ็ดแปดศูนย์สองสามสี่ห้าครับออกแปดเจ็ดสอง แปด เจ็ดสอง งวดที่สิบสอง เก้าศูนย์สองสี่ห้าหกเจ็ด หกหกศูนย์ห้า หลักร้อยมีหกหลักหน่วยมีห้า งวดที่สิบสาม ออกห้าสามศูนย์นะครับ มีห้ามีศูนย์ หลักร้อยห้าหลักหน่วยศูนย์ งวดที่สิบสี่หกเจ็ดเก้า หนึ่งสองสามสี่ หกสี่ห้าสาม หลักร้อยสี่หลักหน่วยสาม งวดที่สิบห้า หนึ่งสองสี่หกเจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดแปดสอง มีเจ็ดหลักร้อยมีสองหลักหน่วยครบ สิบหก หกสี่เจ็ดแปดนะครับมี สี่หลักร้อยแปดหลักหน่วยครบ สิบเจ็ด แปดหนึ่งสอง มาแปดหลักร้อยสองหลักหน่วยครบ สิบแปด สองศูนย์สอง หามอีกแล้ว สิบเก้า หนึ่งสองสี่หกเจ็ดแปดเก้า หกสี่สี่หก หลักร้อยสี่หลักหน่วยหก วันที่ยี่สิบครับยี่สิบ สี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสอง วันที่ยี่สิบ สี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสอง หกเก้าห้าหนึ่งครับหลักร้อยคือเก้าหลักหน่วยคือหนึ่ง ครบ วันที่ยี่สิบเอ็ด คืองวดวันที่สิบหกพยหกหก สิบเอ็ด พฤศจิกาหกหก ศูนย์หนึ่งสามห้าหกเจ็ดแปด ร้อยหน่วยนะครับ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง สูตรนี้เป็นสูตรที่สามนะครับชอบสูตรไหนก็เอาไปตัดตัดดู เอาเลขเด่นมาดึงก็ได้ครับ มีหลักร้อยมีหลักหน่วย ส่วนที่เหลือก็ เดี๋ยวก็จะเป็นร้อยสิบ โอเคนะครับ